วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ทักษิณประกาศกลางผู้ชุมนุมเสื้อแดงเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าเดินมาสุดทางแล้วขอให้คนเสื้อแดงหันมาปรองดองเถอะเพราะว่าตัวเองจะได้กลับบ้านชัดเจนเสียยิ่งกว่าชัดนะครับว่าท้ายที่สุดคนเสื้อแดงถูกหลอกในเรื่องของประชาธิปไตยในเรื่องของอำมาตย์ในเรื่องของไพร่เพราะว่าตั้งแต่แรกๆที่เริ่มเคลื่อนไหวทักษิณก็ประกาศมาโดยชัดเจนตลอดว่าต้องการกลับบ้านขอให้เคลื่อนไหวให้ตัวเองกลับบ้านเพียงแต่กระแสไม่ขึ้นจึงมาเคลื่อนไหวเรื่องอำมาตย์ไพร่แต่ท้ายที่สุดตัวตนที่แท้จริงก็เปิดเผยออกมาแต่เรื่องนี้ดูท่าทักษิณจะไม่ง่ายไม่สบายเสียแล้วล่ะครับเมื่อโพลของคนเสื้อแดงที่ทำกันออกมาปรากฏว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยบางรายถึงกับแค้นทักษิณเสียด้วยซ้ำไปนี่เป็นประเด็นที่ทักษิณจะต้องระนึกและคิดถึงบทเรียนในเรื่องแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเพราะวันนี้จุดต่างที่สงวนไว้เริ่มจะบานปลายแล้วครับสนธิยานที่ฤทัยในธรรมรายงาน